หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน โรยระริน เข้ากลิ่น กองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่บนเท้า ย่านาง มองเห็นบัวสราง ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลง พูดพึง สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจแฟนรายการครับ ทีมลาลุ่มนับเสียวใหญ่ครับ พักจากภารกิจทางการงานทางบ้านเขาบ้านน้ำก็ เกือบที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วครับวันนี้ก็มาได้มา ลงน้ำครับหาปูหาปลาเปลี่ยนบรรยากาศคลายร้อนจักหน่อยกันนะครับ พี่น้องมาหาไล่มองนะครับเปลี่ยนจากแหไปเป็นน้องมา หาเบาะแสช่องทางมึงซะก่อนมื้อรุ่นยังว่าสิว่ากันไหมครับ พี่น้องยังมาติดตามกันเบิ่งนะครับเนาะ ไปครับเริ่มเดินทางลงไปแล้วครับ
ปลาในกอโพง
กลับมาฮอดแล้วก็ลงมากางมองกลางด่างนะครับ วันนี้มองที่ครับ2 เส้นหา ออกมาใหม่ๆจากรัตนะนะครับนี่มากางเบิ้งไล่ปลาขาวน้อยไปปิ้งจักหน่อยกันนะ ถ้าจะได้ปลาหักกล้วยปลาหยังปลารดปลาหยัง ถึงน้ำปลาขาวหน่อยไข่บ่นอ กางไปนะครับกางไปก็หาเที่ย มีของใหญ่มาต่ำกันดิ พี่น้องสามารถติดตาม โอ้อยู่ยามขึ้นมาแล้วครับ ดอกแรกเนี่ย ถึกแน่ปลาป่ายไปครับ ถึกแน่ได้ครับนี่มีขาวอยู่ใต้ไงของ
หน้าเก่าๆหน้าเดิมๆนี่แหละ
อยู่ใต้ไงสองแม่ครับนี่
เมื่อกี้
ที่ขึ้นมาตอนนี้มันสิค่า6 เส้นนะครับ6 เส้น5-6เส้นหมุนไป
สองแม่
เมื่อนั้นก็เป็นปลาขาวธรรมดา
ขาวอีไทย
ครับขาวอยู่ไทยไงครับ โอ้นี่ได้แล้วครับ
เอ้ย
แม่ไข่เลยครับกำลังไข่แหละ กำลังไข่กำลังเป็นตะกินมันปิ้ง ขมๆเลยครับ คือสิไข่อยู่ว่าซั่น <laughs> ไปไหนครับหมานอยู่เด้ครับพอได้อยากได้กินอยู่ พอได้กินได้อยากได้นี่อยู่ โอ้ ขาวอยู่ไทยใหญ่ไหมครับ ขาวอยู่ไทยใหญ่สองแม่นี่ไหม เอ้ย ไทยใหญ่ไทยใหญ่ ครับ ไล่บาทเดียว บาทแรกแหกมัน ขาว พอได้กินได้อยากอยู่ครับเสียววันเฮา โดนๆยังค่อยมาครับมาเยี่ยมยามมึง หาปลาไปปิ้งกันนะวะ ขาวนางไทย เอ้ย ไก่ไทยเป็นขา ปลาขาวตาดำครับ เสียงกบกับห้องพ่อกบ ปลาตาดำปลา เป็นยุ่มเป็นจุ่มเลยนะครับหัวแข็ง หัวแข็งแจ่ม กบกับห้องพ่อกบ ปลากำลังเข้าหมู ไหลม่องกำลังถึกนะครับ เสียดายเด้ ฝนครับมาเลือดถือเท่ามาเลย <laughs> ครับ ซ้ำนี่ก็ฝนฟ้าเหลี่ยมแผลบๆ ซ้ำนี่แหละครับเอาปลาเอายัง ไปปิ้งกินสวยตำบักหุ่งกัน ฝน มาเลือดถือเท่า มาเลย ก็ได้อยู่ ครับงามๆเลยครับ โคนน้ำแข็งแข็งเจดี สวยๆทั้งนั้นนะครับ สวยครับ โอดโอดเท่า ครับ <laughs> นี่ ครับ ทางไทย ครับ โอกาสหน้าสิได้มาอัปเดตใหม่เด้อครับเด้อ อยากหากินบ้านเฮาก็พอได้กินอยู่โดนๆค่อยมา ข่าวไทย สวัสดีครับ